ท่านผู้ชมเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
29 กุมภาพันธ์นะฮะเขามีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติศาสนาครูอาจารย์ศาสนพิธีนะฮะแล้วก็มีแบรนด์ธุรกิจยอดเยี่ยมด้วย
อืม
และก็มีการมอบเงินนะฮะร่วมสมทบทุนอาหารกลางวันและอาหารสำเร็จรูปโครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วทุกภาคนะฮะโดยดร.พัชรินทร์
ค่ะ
ภูลสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีนะฮะแล้วก็ประธานโครงการเนี่ยโดยดร.อำนาจมัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะฮะประธานมอบรางวัลในวันนั้นเนี่ยนะฮะคือหม่อมเจ้าที่กำพรยุคนเสด็จเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้นะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแบรนด์คาร่า
อืม ค่ะ
รับ2รางวัลนะฮะ
อืม
ก็คือรางวัล Beauty Product Award และ The Best Product Award ด้วยนะฮะจำได้ใช่ไหมคุณด้า
จำได้ที่วันนั้นมาสัมภาษณ์เนี่ย
เสาร์ที่แล้ว
ใช่
ที่บอกแกมีปัญหาเรื่องสิวเยอะๆแล้วแกก็เลยเป็นที่มาของที่ไปคิดค้นแล้วก็ให้คนเกาหลีโรงงานที่เกาหลีผลิตมาเลยนะ
จากเกาหลี อืม อืม อืม
นี่ Made in Korea เลยนะ
โอ้โฮ
นี่ก็ได้รับรางวัลขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะแบรนด์คาร่าคุณด้าสวรรค์วรรณเกษมนี่รางวัลเขามอบกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา